สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ ที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้มีปัญหาถามเข้ามาจากทางบ้านว่า ถ้าเราต้องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สามารถปรับขนาดได้ โดยที่ความยาวด้านนั้นมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง เจ็ด เซนติเมตร เราจะมีวิธีการสร้างอย่างไร แล้วพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นจะเป็นอย่างไร อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ สองจุดศูนย์เจ็ด เซนติเมตร ถ้าเราเคลื่อนไหวจุด C ตัวนี้ เข้าใกล้จุด A ความยาวด้านก็เป็นศูนย์ก็จะไม่เกิดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ เมื่อเราขยับจุด C ก็จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พร้อมทั้งขนาดของพื้นที่ ถ้าเราขยับจุด C เพิ่มขึ้นไปอีก ด้านก็จะเปลี่ยนแปลงไป พื้นที่ก็จะเปลี่ยนแปลงไป จนสูงที่สุดที่เขาต้องการก็คือความยาวด้านเป็น เจ็ด เซนติเมตร พื้นที่ก็คือ สี่สิบเก้า ตารางเซนติเมตร การสร้างรูปในลักษณะอย่างนี้จะมีวิธีการสร้างอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปคลิปนี้เลยนะคะเริ่มต้นเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงขนาดพอเหมาะขึ้นมาหนึ่งเส้น ก็มาที่เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะคะ สร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี ขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งชื่อส่วนของเส้นตรง เอ บี จากนั้นใช้เครื่องมือลงจุด ลงจุดบนส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ชื่อจุดนี้ว่าจุด C จุด C นี้จะเคลื่อนที่ได้อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี นี้ให้เราคลิกที่จุด C ไปที่เมนูการวัดเลือกค่าของจุดนะคะ เลือกค่าของจุด เราจะได้ค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ค่าของจุด C ตัวนี้จะมีค่าน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์ เมื่อจุด C นั้นอยู่ที่จุด A แล้วค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง เอ บี นี้จะมีค่ามากที่สุดก็คือ หนึ่ง เมื่อจุด C นั้นอยู่ตรงจุด B พอดีทีนี้เราต้องการให้ความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง เจ็ด เราก็จะใช้วิธีการคำนวณค่ะ โดยไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณอะไร คำนวณนี้นะคะ ค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง เอ บี คูณด้วยค่าสูงสุดที่เราต้องการก็คือ เจ็ด เซนติเมตร อ่า สิ่งที่เราได้คืออะไรคะ สิ่งที่เราได้ก็คือเมื่อจุด C เคลื่อนที่มาที่จุด A เราก็จะได้ ศูนย์ เซนติเมตร เป็นความยาวด้านที่เราต้องการ เมื่อจุด C ยิ่งเคลื่อนที่เข้าใกล้จุด B เห็นไหมคะ สังเกตตัวนี้นะคะ จุด C เคลื่อนที่เข้าใกล้จุด B จนมาถึงจุด B เราก็จะได้ความยาวด้านก็คือ เจ็ด เซนติเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ถูกไหมคะ จากนั้นเราก็คลิกที่จุด C ไปที่เมนูแก้ไข เลือกปุ่มแสดงการทำงาน แล้วก็เลือกการเคลื่อนไหว เราจะเคลื่อนไหวจุด C เนี่ยแบบ สอง ทิศทาง ความเร็วเอาช้าไว้ก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่านี่คือการเคลื่อนที่จุด C ไปกลับนะคะ ถ้าจุด C เข้าใกล้จุด A ความยาวด้านก็จะเข้าใกล้ศูนย์ ถ้าจุด C เข้าใกล้จุด B ความยาวด้านก็จะเข้าใกล้ เจ็ด เซนติเมตร โอเค เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส การสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีได้หลากหลายวิธี ในที่นี้เราจะใช้วิธีการสร้างโดยใช้วงกลม โดยการลงจุดหนึ่งจุด ให้ชื่อจุดนี้ว่าจุด D จุด D นะคะ จากนั้นคลิกที่จุด D กับความยาวด้านตรงนี้ ความยาวด้านตรงนี้นะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม นี่เราได้วงกลมออกมา แล้วเราก็ใช้เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงที่มีจุดเริ่มต้นที่จุด D แล้วจุดปลายนั้นอยู่บนวงกลมนะคะ ถ้ามันอยู่บนวงกลมสังเกตวงกลมจะเปลี่ยนสีนะคะ อ่า บนวงกลมปุ๊บ ได้เรียบร้อย ให้ชื่อจุดนี้ว่าจุด E อ่า จากนั้นวงกลมนี้เราไม่ใช้แล้ว เราทำการซ่อนนะคะ ก็คลิกที่วงกลม ไปที่เมนูแสดงผล แล้วก็เลือกซ่อนวงกลมไป ได้แล้ว นี่เราได้ความยาวด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ความยาวด้านเรียบร้อย ความยาวด้านนี้ก็ยาวเท่ากับ ห้าจุดศูนย์สาม เซนติเมตร ถ้าเราขยับจุด C นะคะ ความยาวด้านก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้เรามาสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำยังไงคะ ก็คลิกที่จุด D ไปที่เมนูการแปลงเลือกระบุจุดศูนย์กลาง คลิกที่ส่วนของเส้นตรง ดี อี คลิกที่จุด E ไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุน เราจะหมุนส่วนของเส้นตรงนี้ไปด้วยมุม เก้าสิบ องศา หมุนไปนะคะ หมุนไปเรียบร้อย เราได้จุดใหม่ขึ้นมาตัวนี้ก็คือจุด F จุด F นะคะ จากนั้นเราต้องทำอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็ระบุจุด F เป็นจุดศูนย์กลางโดยการที่ดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิก คลิกส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ คลิกจุด D ไปที่เมนูการแปลงเลือกหมุน หมุนด้วยมุม เก้าสิบ องศาเหมือนเดิมค่ะ ได้จุดใหม่ออกมา จุดนี้คือจุด G เรียบร้อย สร้างส่วนของเส้นตรง G E นี่เราได้แล้วนะคะ เราได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สามารถเปลี่ยนแปลงความยาวด้านน้อยที่สุดไม่เกิดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยก็คือศูนย์เซนติเมตร สูงที่สุดก็คือเจ็ดเซนติเมตร เรียบร้อยแล้วตามที่เราต้องการ ทีนี้เราต้องการหาพื้นที่ทำยังไงคะ ไม่ยากเลย คลิกจุด D จุด E จุด G จุด F ไปที่เมนูการสร้าง เลือกบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยม ต่อเนื่องเลยนะคะ ในขณะที่บริเวณภายในยังเลือกอยู่นะคะ ไปที่เมนูการวัดเลือกพื้นที่ นี่ได้พื้นที่ออกมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวนี้ได้นะคะ ก็เลือกสีตามที่เราต้องการได้เลย นี่ เห็นไหมคะ นี่คือความยาวด้าน นี่คือพื้นที่ เพื่อให้ชิ้นงานสมบูรณ์ เราก็อาจจะพิมพ์บอกสักนิดนึงนะคะ โดยใช้เครื่องมือสร้างข้อความนะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะว่าความยาวด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อย เอาเมาส์นะคะ ไปคลิกตรงความยาวด้านเลยค่ะ นี่ได้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์ข้อความอีกข้อความหนึ่งค่ะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เอาเมาส์นะคะ ไปคลิกที่พื้นที่ได้เลยค่ะ นี่ ลองเคลื่อนไหวจุด C ดูนะคะ เราเอาเมาส์คลิกที่จุด C เห็นไหมคะ ด้านเปลี่ยน พื้นที่เปลี่ยน สูงที่สุดนะคะ เจ็ดเซนติเมตร ความยาวด้านก็คือ สี่สิบเก้า นะคะ นี่เรียบร้อย จากนั้นก็ตกแต่งชิ้นงานตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนตรงนี้เราไม่ได้ใช้งานนะคะ เราก็อาจจะทำการซ่อนนะคะ ก็ไปที่เมนูแก้ไขเลือกปุ่มแสดงการทำงาน แล้วก็เลือกซ่อนแสดงนี่ก็ซ่อนไปนะคะ ส่วนตัวนี้เราอาจจะเปลี่ยนชื่อนะคะ โดยการคลิกขวานะคะ เลือกคุณสมบัติ เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นเคลื่อนไหวจุด C โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ก็ลองไปฝึกทำดู ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ถามเข้ามา หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ